กราบทักทายสบายดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องแม่หนึ่ง channel เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่หนึ่งว่าสิไปเอายานางอยู่หม่องช่างลี่เฮ็ดเวียก แล้วก็ตามไปเบิ่งงานช่างลี่เลยว่าคืบหน้าไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วหรือบ่ ไปติดตามเบิ่งนำกันเลยจ้า แม่หนึ่งก็แวะซื้อสปอนเซอร์ไปให้ช่างลี่กับพ่อเพิ่นเด้อจ้า เด้อพี่น้อง เอมมี่ สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง มื้อนี้น้องเอมมี่ก็สิไปเบิ่งพ่อเฮ็ดเวียกอยู่ตรงนาพ่อแก่นเด้อปะลุง
อันนี้จะเป็นหมู่บ้านดงน้อยเด้อจ้ะพี่น้อง ใกล้ๆ บ้านแม่หนึ่งแหละจ้ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าซุเพิ่นสิกินหยังเนาะ ไปติดตามเบิ่งนำกันอยู่พุ้นเลยจ้า แถวนี้ก็เป็นป่ายางว่าแหละพี่น้องเอ้ย ป่ายาง ป่ามันสำปะหลังนั่นแหละ ฮอดแล้วเด้อจ้า ฮอดช่างลี่เลยเด้อพี่น้อง ก็ยังเหลือฝาเดียวเนาะ มื้อนี้ก็คือสิแล้วเนาะเฮ้ย ฝาตัวนี้เนาะ แล้ว กับยังอยู่ทางในห้อง ยังเหลือสี่ฝาเนาะ นี่พี่น้อง ยังแต่ด้านใน ได้มื้อละสองฝา อีกสองมื้อเนาะ อีกสองมื้อก็แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มื้ออื่น มื้อฮือ ก็ถือว่าแล้วเนาะ ช่างลี่เพิ่นพี่น้อง <laughs> เด้อพี่น้อง สีมือเพิ่นโบกเด้อพี่น้อง กับข้าวสู่เพิ่นกิน ตำหมากแตงกับน้ำนิ่ม ฮังนิ่มพี่น้อง เพิ่นกินเบิด <laughs> อันนี้เป็นทางนอกเด้อพี่น้อง ทางนอกนี่แล้วเบิดแล้ว ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิไปตักน้ำมาเมี้ยนให้เด้อพี่น้อง
ไปปูน
ตักอยู่ไสบ่
ตักอยู่ในทางลงบน
ไปตักอยู่พุ่นหั่นบ่ ไกลอีหลีข้างล่าง
เติบ
เพิ่นกำลังไปเด้อจ้า ไม่ใช่จะนางเลย
นะครับ แค่นี้นะ
ไป อันนี้ แม่หนึ่งมาฮูดเอาจะนางเลยพี่น้อง เพราะว่าอยู่พุ่นมันเป็นสวนยางสวนมันเพิ่นเบิด แล้วมันบ่ค่อยสิมีแล้วพี่น้องเอ้ย
แกงได้หรือไม่นะ
แกงเรียบร้อยแล้ว
เอาทางพุ่นป่ะเฮ้ย
ใช่เลย
นี่นางเลย นี่นาง ฮะ นี่ นี่นาง
ขี้ลายเนาะเฮ้ย
ล้างเอา
เอามาเหยียบ
เดี๋ยวนางไปเอา
เจ้านางพี่น้อง งามเหลือเกิน อยู่บ้านเฮาก็เริ่มสิบ่มีแล้วเนาะเฮ้ย ไผก็เฮ็ดสวนยางสวนมันสวนอ้อยเบิด
เออ มีกับเขาในสวนเขา
มีแต่ว่าเฮาก็บ่กล้าเข้าไปเอาแหละพี่น้อง
บ่คนฮู้จัก
คันบ่แม่นคนฮู้จักก็บ่กล้าเข้ามาเอา เด้อพี่น้อง แม่หนึ่งก็ได้แล้วเด้อจ้า ยานาง มาเมี้ยนใส่ แล้วก็จะข้างนอกก็ได้เนาะ อันนี้เป็นทางหน้าของเฮือนเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็แล้วเลย ช่างรีเพิ่นไปยามแห้วหนูเพิ่นว่าซี่แหละพี่น้อง มันเป็นข้างนอกเนาะ นี่ก็เป็นป่ามันพี่น้องเอ้ย ป่ามันแน่ ป่ากล้วยแน่ แล้วก็สวนยางเพิ่นแน่พี่น้อง สวนยางเพิ่นสิอยู่ทางลุ่มพู้นเนาะ ส่วนช่างรีก็จักเพิ่นไปยามแห้วทางใดพี่น้อง
แม่งเบิดเลยเนาะ มีงานสองคนพี่น้อง
เฮ็ดงานพ่อเฒ่าสองคนเด้อพี่น้อง ผู้เป็นไข้ก็ยังบ่ได้เซาพี่น้อง ใหญ่ๆๆ เอาน้ำฮ้อนเอาบ่เฮ้ย เอาน้ำฮ้อนเอา เย็นอยู่นี่นะเฮ้ย ลมพัด <laughs> นางวิวก็หัวมาเลยเด้อพี่น้อง แหย่ เพิ่นดีใจ ออกนะแม่ พ่อสิยู้ล้อขึ้นนะลูก เอ๋ มาให้กำลังใจพ่อบ่ จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ มาให้กำลังใจพ่อบ่ ทรายอัน ทรายสองรถ สองล้อ
ทรายสอง ปูนสอบหนึ่ง
ทรายสอง ปูนสอบหนึ่ง
เพราะว่าปูนมันก็หลายอยู่เด้
แหกเอาบ่ได้บ่
ได้ นี่มาแกะ
โอ้ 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 อุ๊ย ตื่นเลย
ตอนมานตะปุ้ยกะไปก้อยปูนแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไปก้อยปูนช่อยช่างลี่ตอนนั้น แต่มันบ่ได้แม่นงานโบกเนาะเฮ้ย งานเฮ็ดบัว งานเบาๆ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย แม่หนึ่งมาเอายานางแล้วก็ต่างมาเบิ่งเวียกช่างลี่แน่ว่าใกล้สิแล้วแล้วบ่เนาะ สำหรับคลิปนี้กับแม่หนึ่งก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หนึ่งคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย